รีวิวชุดพ่นหมอกครับ จัดโดยบาส <laughs> ขยับต้นแล้ว ขยับแถว นั่นแหละ ชุดพ่นหมอกบ้านๆนะครับ ระบบ5หัว ไก่ยังชอบเลย <laughs> นี่ครับ ระบบ5หัวครับ สุดยอดไอเดียบาส <laughs> บาสมหาเวทครับผม ชุ่มฉ่ำไหมขยับแล้ว ขยับแถว นั่นแหละ ชุ่มฉ่ำแล้วตอนนี้ ต่อไปค่าน้ำเราจะขึ้นนะครับ <laughs> ผักสลัด มาแล้วค่าน้ำเราจะขึ้น รีวิวบ้านๆนะครับ เผื่อเป็นแนวทางพี่ๆครับ ชุดประหยัด ท่อแป๊บ PVC หัวพ่นหมอก Lazada นะครับ ชุดนี้น่าจะอยู่ประมาณ ท่อแป๊บนี่ เท่าไหร่ไม่รู้ น่าจะไม่เกิน100นะครับ ข้ามข้ามข้าม อ้าว ขาดขาด <laughs>